นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายธนาวุฒิ สินประเสริฐ นายสมพงษ์ มาลากร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เขตอำเภอหนองไผ่ และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตอำเภอหนองไผ่ ในเวลา 9 นาฬิกา นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปรับปรุงสนามฟุตบอล และมอบชุดเครื่องออกกำลังกายให้กับโรงเรียนตีบใต้ ตำบลบ่อไทย อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายศิลา สินชัย นายกเทศมนตรีตำบลบ่อไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมแสดงความขอบคุณ จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะ เดินทางไปตรวจติดตามโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านวังเจริญรัตน์ หมู่ที่ 8 ตำบลบ่อไทย อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้เส้นทางสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ต่อมาในเวลา 11 นาฬิกา ได้ออกตรวจติดตามการติดตั้งไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ สายบ้านโคกเจริญถึงบ้านป่าค่าย ซึ่งดำเนินการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำให้เกิดการลดอุบัติเหตุทางท้องถนน สร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น